สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะเปิ้ลก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแนวธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ ดิฉันเข้ามานะคะถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลยนะคะ อันนี้คือธรรมชาติจริง ๆนะคะ แปลงนี้นะคะ หลุดจองมาค่ะ หลุดจองมาค่ะ อยู่ถนนเลียบคลอง 13 นะคะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะจะเริ่มจากหมุดตรงนี้เลยนะคะ 355 ตารางวานะคะสำหรับแปลงนี้ลมดีมากเลยนะคะ ลมพัดโชยมากเลยค่ะ ตามมันมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการมาขุดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกผักไว้แล้วนะคะคุณหมุดสิ้นสุดจะอยู่ด้านหลังนะคะ 355 ตารางวานะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำ บ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถนนยังเป็นลูกรังนะคะ แล้วก็น้ำไฟฟ้าเนี่ยต่อเข้ามาน่าจะประมาณนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งจะสามารถต่อขยายเข้ามาที่ยังที่ดินของเราได้นะคะสำหรับแปลงนี้หลุดจองมาค่ะ เดินตามเปิ้ลมาเลยนะคะ 355 ตารางวานะคะ อำเภอลำลูกกาค่ะเลียบถนนคลอง 13 นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเปิ้ลบอกค่ะ บรรยากาศโอโซนดีค่ะ แต่ถนนยังเป็นลูกรังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปถึงหมุดสิ้นสุดตรงนู้นนะคะ 355 ตารางวาจะถึงหมุดสิ้นสุดตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะที่ดินของเรานะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ หลุดจองมาค่ะ บรรยากาศดีค่ะ แต่น้ำไฟท่านต้องต่อขยายเข้ามานะคะ ถนนยังเป็นถนนลูกรังนะคะ ถ้าใครที่ชอบแนวสวนเกษตร แนวธรรมชาตินะคะ มาปลูกผักเลี้ยงปลาแล้วมาอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ตอบโจทย์นะคะเลียบคลอง 13 นะคะลำลูกกานะคะ ตรงนี้เราให้ผ่อนค่ะ ผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ 3-5 ปีนะคะ ผ่อนเสร็จท่านได้โฉนดแน่นอนนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะ ด่วนเลยนะคะ ด่วนนะคะแนวธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ปลูกผักเลี้ยงปลาได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่แล้วค่ะ ในตรงนี้เราขายเกือบหมดแล้วค่ะ แต่แปลงนี้เพียงแค่หลุดจองมาเท่านั้นเองนะคะ 355 ตารางวาค่ะ อำเภอลำลูกกานะคะคลอง 13 นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 นะคะYouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ เห็นไหมคะว่าท้องฟ้าเขียวขจีค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะลมพัดโชยตลอดเลยค่ะ ถ้าอยากได้ที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้รีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ